สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเขต Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำอาหารเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เสนอเมนูผัดทะเลนะครับผม ผัดทะเลเผ็ดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูการผัดกันเลยนะครับ ผมก็จะมีปลาหมึกนะครับ แล้วก็มีกุ้งนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นมีหอยนะครับ นี่ก็เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้นะครับผม ทำกินเองง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการผัดกันเลยนะครับผม เจียวไข่ก่อนนะครับ ผัดกะเพรา กินกับไข่เจียวนะครับผม อืม วันนี้ก็โชว์ฝีมือในการทำอาหารนะครับ ผัดกะเพราทะเลโคตรเผ็ดนะครับผม Channel ก็เข้าครัวอีกเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้ไม่มีคอนเทนต์นะครับ ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะครับผม มาทอดไข่ดาวกันเลยนะครับ อืม ไข่สวยมากเลยนะครับ ข้าวผัดไข่ดาวก็ทอดเสร็จแล้วนะครับผมก็หน้าตาก็จะน่ากินมากนะครับ ไป เดี๋ยวมาผัดกะเพรา ปลาหมึก กันต่อเลยนะครับผม โอเค ทอดพริกก่อน เป็นการทอดพริกขี้หนูนะครับ ทอดพริกขี้หนูไว้ปึ๊บ นี่นะครับ เป็นสูตรของสุดเขต Channel นะครับ ก็จะทอดพริกขี้หนูไว้ก่อน นี่เป็นพริกขี้หนูทอดนะครับ พริกขี้หนูสวนนะ ตัวนี้ เพิ่มความเผ็ด นี่ ใส่แค่นี้พอ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่แค่นี้พอนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ ต่อไปแล้วก็ มา ใส่ ใกล้ๆ ใส่มาใกล้ๆหน่อย แล้วก็ใส่พริกเลยนะครับผม ใส่หมดนี้เลยนะครับ รับรองเผ็ดแน่นอน ผัดให้หอมๆนะครับ กระเทียม นี่นะครับปลาหมึกกับกุ้ง ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นะครับผัดลงไปเลยใส่ใกล้ๆเออนั่นแหละ นี่อันนี้เป็นหอยนะครับ ใส่หอยลงไปด้วยนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะครับผม ใส่ใบมะกรูดให้มันหอม หอมมากเลย แล้วก็เป็นพริกที่ทอดไว้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ตามด้วยชูรส แล้วก็รสดี น้ำตาลนะครับ ป้า ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยนะครับสุดท้าย โอเค แค่นี้พอ น่ากินมากนะครับผม สุกหรือยังเนาะ เดี๋ยวมาชิมก่อนนะครับผม ชิมรสชาติอันนี้จิ้มจิ้มจิ้ม อืม แมวปวดท้องแน่เลย ใส่น้ำปลานิดหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวชิมอีกรอบ แซ่บโอเค ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ใบกะเพรานะครับมา ซูมกล้องลงมาตรงนี้นะครับใส่กะเพราลงไป ใส่เยอะๆใบกะเพรา ปลาหมึก ปลาหมึกตัวโตๆนะครับ นี่มีกุ้งมีหอยนะครับผม หอยเยอะมากนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับผมผัดกะเพรา ทะเลนะครับผมก็จะมีกุ้งนะครับ แล้วก็มีหอยนะครับผม หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ครับ กินกับไข่ดาวนะครับผมคู่กันนะครับผม มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สุดเขต Channel ขอขอบคุณมากครับผมที่รับชมคลิปนะครับบ๊ายบายครับผมไปกินข้าวกันนะครับผม อร่อยมากครับผม